สวัสดีครับ ผมแม็กเกียรติศักดิ์ศรีหารักษ์ก็ก่อนอื่นขอขอบคุณพี่ชัดชัยก่อนนะครับ เป็นลูกค้าเก่าที่แนะนำเพื่อนมาให้นะเช้ามีพี่เขาโทรมาปรึกษาว่า ตอนเนี้ยบ้านเขาติดอยู่ธนาคารอยู่ แล้วก็กู้ร่วมกับสามีเขา แต่ซึ่งสามีเนี่ยได้เสียชีวิตลงไปแล้ว ดังนั้นในการทำนิติกรรมอะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้ติดปัญหาหมดอย่างเช่นการรีไฟแนนซ์หรือว่าจะเอาบ้านเข้านะครับต่างๆ มันจะติดปัญหาหมด เพราะว่าหลังโฉนดเป็นชื่อของ พี่ผู้ชายที่เสียชีวิตไปแล้ว นะฮะก็เลยสอบถามเบื้องต้นข้อมูลกับพี่เขาว่า ตอนนี้พี่เขาเสียชีวิตไปแล้ว แล้วได้แจ้งธนาคารหรือยัง ก็ตอนนี้พี่เขาแจ้งธนาคารไว้หมดแล้วนะครับ ก็ทีเนี้ย แต่เอกสารหลังโฉนดยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นชื่อพี่ผู้หญิงเขาคนเดียว ดังนั้นการทำธุรกรรมต่างๆ มันก็จะติดปัญหา ผมก็เลยแนะนำให้พี่เขาอันดับแรกนะครับ ก็คือให้ไปแจ้ง เสีย เรียกว่ามรณะของพี่ผู้ชายก่อน แล้วก็ไปที่ศาลนะครับ แจ้งว่า พี่ผู้ชายเสียแล้วก็ทรัพย์สมบัติเนี่ยจะยกให้ใครบ้าง อย่างเคสเนี้ยก็จะมีเฉพาะส่วนของบ้านหลังนี้อย่างเดียว ที่จะต้องยกให้ภรรยาเก่าเนาะดังนั้นในส่วนของพี่ผู้ชายที่มีลูกหรือว่าพ่อแม่พี่น้องของพี่ผู้ชาย อันเนี้ยต้องมาเซ็นรับทราบแทนพี่ผู้ชายว่าจะยกบ้านหลังนี้ให้ภรรยา ก็คือพี่คนเนี้ยครับภรรยาของคนปัจจุบันของแกครับ หลังจากนั้นที่ศาลเขาก็จะออกเอกสารให้เป็น2ใบคือ1ผู้จัดการมรดกกับอีกอันนึง2เอกสารที่ ออกว่ายกบ้านหลังนี้เลขที่เท่านี้โฉนดผืนนี้ให้กับพี่ผู้หญิง พี่ผู้หญิงก็จะได้เอกสารมา2ชุด ก็เอาเอกสารชุดเนี้ยไปยื่นกับแบงก์หรือว่ากรมที่ดิน แล้วทำธุรกรรมต่างๆ ให้เป็นชื่อพี่ผู้หญิงเขาคนเดียว หลังจากนั้นพี่เขาจะเอาเข้าไปรีไฟแนนซ์หรือว่าจะขายต่ออันนี้ก็สุดแล้วแต่ทางพี่ผู้หญิงเขานะครับ ส่วนเอกสารที่ต้องใช้สำหรับไปที่ศาลนะครับ แล้วก็ระยะเวลาขั้นตอนมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมอธิบายคร่าวๆเนาะแต่ยังไงก็ต้องไปสอบถามที่ศาลเขาอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ เอกสารชิ้นแรกก็คือใบมรณบัตรจากพี่ผู้ชายนะครับ เอกสารชิ้นที่2ก็คือจะเป็นเอกสารจากทางแบงก์ก็จะเป็นพวกโฉนดทะเบียนบ้านนะครับ สัญญาเงินกู้ต่างๆนะครับ ให้ติดไปด้วยนะครับ แล้วก็บัตรประชาชนทะเบียนบ้านของภรรยานะครับ ก็ไปที่ศาลนะครับ โดยที่ศาลน่ะเขาจะมี นักกฎหมายของเขาอยู่ครับ ที่เป็นเหมือนเพื่อประชาชนก็ไม่ได้จ้างแพงอะไรก็ที่ผมสอบถามมาก็คือหลักพันนะครับ ใช้เวลาประมาณ1เดือนนะครับ เอกสารนี้ถึงจะออกมานะครับ ก็เดี๋ยวทางศาลเขาจะนัดอีกทีว่าจะให้ญาติให้อะไรมาเซ็นกันวันไหนนะครับ ก็ขั้นตอนก็เบ็ดเสร็จทั้งหมดนะครับ ก็คือประมาณ1เดือนในส่วนของศาลเนาะหลังจากได้เอกสารของศาลแล้วเนี่ยก็ค่อยมาทำเรื่องที่กรมที่ดิน หรือว่าที่แบงก์ต่อไปนะครับ จะขายหรือจะรีไฟแนนซ์ก็ได้
อืม
นะครับ จะได้ไม่มีภาระผูกพันกันต่อนะครับ เนาะยังไงถ้าเกิดว่าใครอยากรู้หรือสอบถามปัญหาติดปัญหาอะไรก็สามารถที่ ทักมาที่เพจขายบ้านมือสองสมุทรปราการได้นะครับเดี๋ยวผมมีแอดมินคอยตอบอยู่ แต่ถ้าติดปัญหาอะไรเร่งด่วนก็โทรมาได้นะครับมีเบอร์อยู่ 093-939-8896 นะครับ ถ้าผมไม่รับเดี๋ยวผมโทรกลับ <laughs> โอเคยังไงขอตัวลาไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับ